Comparing Animals EP4 Fast เร็ว Faster เร็วกว่า Fastest เร็วที่สุด A hare is fast. กระต่ายป่าเร็ว A gazelle is faster than a hare. ละมั่งเร็วกว่ากระต่ายป่า A cheetah is the fastest animal. เสือชีตาเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุด Slow ช้า Slower ช้ากว่า Slowest ช้าที่สุด A tortoise is slow. เต่าบกช้า A sloth is slower than a tortoise. สลอธช้ากว่าเต่าบก A snail is the slowest animal. หอยทากเป็นสัตว์ที่ช้าที่สุด Big ใหญ่ Bigger ใหญ่กว่า Biggest ใหญ่ที่สุด A crocodile is big. จระเข้ตัวใหญ่ A giant squid is bigger than a crocodile. ปลาหมึกยักษ์ใหญ่กว่าจระเข้ A blue whale is the biggest animal. ปลาวาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด Small เล็ก Smaller เล็กกว่า Smallest เล็กที่สุด A squirrel is small. กระรอกตัวเล็ก A mouse is smaller than a squirrel. หนูตัวเล็กกว่ากระรอก A gecko is the smallest animal. กิ้งก่าเป็นสัตว์ที่เล็กที่สุด จากภาพสองภาพนี้เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่า A cheetah is faster than a gazelle. เสือชีตาเร็วกว่าละมั่ง A snail is slower than a tortoise. หอยทากช้ากว่าเต่าบก ใช้คำคุณศัพท์ขั้นกว่า ตามด้วย than เปรียบเทียบระหว่างจระเข้และปลาหมึกยักษ์ได้ว่า A giant squid is bigger than a crocodile. ปลาหมึกยักษ์ตัวใหญ่กว่าจระเข้ จากรูปภาพนี้เปรียบเทียบระหว่างหนู กิ้งก่า และกระรอกนะคะ นักเรียนสามารถพูดได้ว่า A mouse is smaller than a squirrel. หนูตัวเล็กกว่ากระรอก หรือ A gecko is the smallest animal. กิ้งก่าเป็นสัตว์ที่เล็กที่สุด จากรูปภาพและสัตว์ต่างๆ นักเรียนสามารถนำคำคุณศัพท์ขั้นกว่าและขั้นสูงสุดมาใช้บรรยายเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ ได้ตามนี้นะคะ